สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Clash of Clans เล่นแต่ Clash of Clans เนาะช่วงเนี้ย ซึ่งบอกเลยว่าผมก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่น่าจะติด Clash of Clans แล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับผมเกมมันสนุกดีพอเกมมันไม่ได้ตายแบบสร้างมาปุ๊บก็เป็นอย่างนั้นตลอดเลยไม่ใช่มันยังน้อยมันก็มีอีเวนต์อะไรให้เราเล่นอะ ซึ่งวันนี้นะผม เราจะลองใช้นี่กองทัพนี้เลยครับผมผีหลวงกับโครงกระดูกยักษ์ ไปลุยครับผมและมีตัวสำรองนั่นก็คือพ่อมดกับนักระเบิดกำแพงแล้วก็ คนธนูครับผม ซึ่งก่อนจะไปเริ่มเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองตัดเจ้านี้ก่อนเลยครับผมเอาเจ้านี้ออกกล่องอัญมณี เราจะได้20ไม่ใช่25 25เพชรนะผม แล้วก็ผมอยากรู้ว่าตัดไอ้เจ้านี้จะได้อะไร เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้บูทนะผมด้วยน้ำยา เป็นน้ำยานี่เลยครับผม น้ำยาการฝึกจะทำให้ เครื่องทำน้ำยาของเราเนี่ย ทำงานได้เร็วขึ้น4เท่าแล้วก็ฝึกทหารเร็วขึ้น4เท่าครับผมนี่ไงได้25เพชรเลยครับผม ผมว่าน่าจะได้ทุกสัปดาห์นะ อ๋อนี้มันจะให้น้ำอมฤตเรา เดี๋ยวผมเก็บไว้สักอันหนึ่งดีกว่าเอานี่ตรงนี้เก็บไว้สักอัน เพราะยังไงเราก็สร้างเมืองตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วกำแพงให้กับโครงกระดูกยักษ์ น่าบุก มาเลยครับผมลุย ตรงไหนมันเข้าไปได้ง่ายสุดอะ นี่ตรงนี้ แถวตรงนี้นะผม เนี่ยแถวตรงนี้กับตรงนี้ เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ จึ๊บ โอเค แล้วก็ ตรงระเบิด ลงไป แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็พ่อมดลงไป ตรงนี้ ให้ผีหลวงไปช่วยหน่อยครับผม อ่ะ เราดูสถานการณ์ก่อน โครงกระดูกยักษ์จะไม่ได้รับผลของสปริงนะผม มันจะไม่เด้งออก ทิ้งระเบิดไปแล้วตูมอย่างแรง ได้1ดาวแล้วครับผม คนธนูของเรายังทำการยิงอยู่ โครงกระดูกยักษ์ไปให้ได้ให้ใกล้ที่สุด ลงเลยครับผมลงไป เรียบร้อยครับผม3ดาวชัวร์ๆแล้ว Nice เรียบร้อย 3 ดาว 100% แล้วเราก็ได้รับทรัพยากรโบนัส เดี๋ยวเรามาอัปเกรดบ้านของเราเฮ้ยศาลากลางให้เป็นเลเวล 6 ดีกว่า แต่ขั้นแรกครับผม หรือว่าผมจะใช้เซตแบบนี้ดี ก็น่าสนใจ พ่อมดเยอะไปหน่อย ต้องมีพี10ตัว โอเค เอาพ่อมดออก2นี่เอาระเบิดออกไป โอเค ฝึกเลยครับผม นี่มันจะเร็วขึ้นเห็นไหม เนี่ยมันจะเร็วขึ้นดู มาเดี๋ยวเราอัปเกรดศาลากลางให้เป็นเลเวล 6 ดีกว่า จัดไป ตังไหลกลายเป็น โอ้โห โอ้ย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  โดนสิเทเนอร์ มาก็ผมเจาะตรงนี้ แล้วก็ส่งระเบิดไปตัวหนึ่ง จะให้มาระเบิดตรงนี้ โอ้ ลงไป ฮึบ อ่ะ แล้วก็ ลอยไป โอ้ระเบิดไม่ถึง ไม่น่าจะได้3 ดาวอะ ปึ๊บ มีโอกาสได้3 ดาว โอ้น้ำม่วงเราเต็มแล้วก็ผมดูน้ำม่วงที่กำลังเพิ่มขึ้น จะเต็มไหม พอหมดยังเหลืออีกคนนึง ปล่อยไฟแล้วก็ผม เรียบร้อยน้ำม่วงเราเต็มเรียบร้อย มาปล่อยไปตรงนี้ จะได้เคลียร์ไวๆ ทำลายธงนี่ดิ เรียบร้อย ชนะแบบใสๆ ทรัพยากรเต็มอะ รวยเวอร์ตอนเนี้ย ผมจะตกเป็นเป้าหมายของ คนอื่นๆแน่นอนครับผม เพราะว่าทรัพยากรเลยเนี่ย น้ำม่วงอย่างเยอะ เหรียญทองไม่ค่อยเหลือแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปของ Clash of Clans จะมีคอนเทนต์พิเศษครับผมจะเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยรอดูครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกดติดตาม and แชร์ครับผม ถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ดูเฉยๆก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊าย